อรุณสวัสดิ์ทุกท่านที่ตื่นมาดูคลิปผมด้วยนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับดิวกันอีกเช่นเคย และนี่ก็เป็น อี พี สี่แล้ว <laughs> ก็คงจะไม่เบื่อกันมั้งผมไม่รู้ แต่วันนี้ก็กลับมาในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ ใน map ทางด้านของ Anime Champion นะครับผม ก็เป็น update สามแล้วก็ตอนแรกมันจะเป็น สองจุดศูนย์สี่ เออ สองจุดศูนย์จุดสี่ เออ ตอนนี้เป็น update สามแล้วครับผมก็คลิปนี้ก็จะมาสรุปคร่าวๆเท่าที่ผมเข้าใจบวกกับแจก code ใช่ มีแจก code ด้วยก็เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแจก code ก่อนเลย <laughs> code อะไรไม่รู้ใส่ไปก่อน เดี๋ยวผมอ่าใส่ code ไว้ตรงใต้อ่า description นะครับผมอ่ะอันนี้ code แรกนะครับ ได้ไหมอ่า ได้หนึ่งพันเพชรใช่ไหมหนึ่งพันเพชรเออแล้วได้อะไรอะอะไรเด้งไหมอืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเขียนเอาเดี๋ยวผมไปอ่านตัดอันนี้ code ที่สองครับผม Tower Staff นี่ได้โคตรเยอะผมว่าสามฮึบนี่ได้หนึ่งร้อยโทเค็นปะใช่ code ที่สี่ thanks thanks อ่าห้าสิบ million นะครับ ก็คือห้าแบบขอบคุณห้าสิบล้าน นี่ได้ซื้อ game pass ได้เพิ่มนี้คุณผู้ชมผมว่า อันนี้ต่อมา code ต่อมา update อ่า shutdown นะครับคุณผู้ชม ได้ตามนี้ครับ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมใครที่ดูไม่ทันเดี๋ยวเอาไปว่าผมใส่อ่า code แล้วก็บอกข้อมูลนะครับว่า code แต่ละ code ได้อะไรบ้างนะครับ ในใต้ description อู้แต่ผมว่าผมได้เยอะมากเลย อืม คุ้มค่าจริงๆ ก็นะครับคุณผู้ชมอ่ะหลังจากแจก code ไปแล้วเราก็มาอยู่ในด่านใหม่นะครับ ของ update สามซึ่ง update สามดิซึ่งมันคือด่านทางด้านของ Hunter x Hunter จากจากเรื่อง Hunter x Hunter นั่นแหละครับ เออ ซึ่งอ่าเป็นด่านที่ผมว่าใหญ่นะ ใหญ่ พอๆกับไอ้ด่านที่แล้วเลยด่านเรื่อง Beach เนี่ย Spin the Town อันนี้ Land of Ant ดินแดนแห่งมด อ่า อันนี้ผมย้อนกลับมาให้ดูในด่าน Beach นิดนึงคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีแตกต่างนิดนึง มีสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมหน่อยนึง เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เพราะว่าตอนแรกอะไรวะ ตอนแรกก่อนที่จะมี update สามมันไม่ได้เป็นอย่างนี้อึ๊บ มา พอคลิปที่แล้วก็แจกไอ้นี่ไปละ นี่ครับผู้ชม สิ่งที่แตกต่างก็คือ ไอ้บอสเบียคุยะเนี่ยครับมันใช่มันชื่ออะไรเบียคุยะเบียคุรันเออเบียคุยะเนี่ยครับคุณผู้ชม ตอนแรกเลือดมันหกสิบ billion ผมจำได้ แต่อันนี้มันเหลือแค่สองจุดห้า bil ซึ่งแบบฮาวโคตร nerf nerf <laughs> เลือดบอสแต่เข้าใจอยู่ครับว่าด่านใหม่มาแล้ว ซึ่งไอประตูไปด่าน Land of Ant นะครับ จะอยู่ตรงหลังเบียคุยะตรงนี้ครับคุณผู้ชม ใช้เงินอยู่ที่ สิบสาม billion เนี่ยครับ ผมจำไม่ผิดเพราะว่าผมแคปหน้าจอไว้อยู่แล้วก็ปลดล็อกรูปไปแล้ว ปลดล็อกด่านแล้วเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามัน สิบสาม billion หรือเปล่า เพราะว่าผมจำได้คร่าวๆนะครับ อ่ะ เข้าเข้าไป Land of Ant อืม ก็จะเป็นด่านที่ผมยืนอยู่เมื่อกี้ตอนแรกเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สุ่ม อ่ะ มีที่สุ่ม เก้า ล้านปึ๊บ แล้วก็มี quest แล้วก็มี quest อีกตัวหนึ่งจุดนี้แต่ผมรับไปแล้ว ซึ่ง mythic ของด่านนี้นะครับ จะเป็นคีรัวครับผม แล้วก็ cosmic ผมจำไม่ผิดจะเป็นกรล่างเคครับคุณผู้ชม ก็ไอกรล่างผมยาวๆที่มันตั้งแบบฮูเซียอะไรสักอย่างแหละครับคุณผู้ชม ก็ ผมยังไม่ได้ แต่ได้คีรัวนะ อันนี้ผมได้คีรัวแล้ว ปั้นเอาไปเล่นแล้ว เป็นธาตุนี่ครับคุณผู้ชม เป็นสีฟ้า นี่ไม่ใช่ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ไม่ ตัวนี้ เออ นี่นี่ตัวที่ผมปั้นนี่ กำลังใส่เวลอยู่นะครับ แล้วก็อัปเดตนี้นะครับ เพิ่มเลเวลตัวละครเราจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับผู้ชมก็ เพิ่มก็ดีแหละ <laughs> damage จะได้เยอะขึ้น ซึ่งไอ้ monster ก็จะทำตาม เราก็ทำตาม quest รับ quest ฆ่า monster อย่างเงี้ยครับผู้ชมนี่ ก็มีเลือดอะไรเท่าไหร่เนี่ยสอง billion อ่า โอ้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 แหลกแหลก นี้ก็จะเป็น แล้วทำไมผมกันทำไมผม dash ไม่ได้ ไอ้ว่าบินแล้วกัน ก็ อันนี้จะเป็นโซนแรกนะครับ ที่เราจะเกิดมา แล้วก็จะมี quest ตรงนี้ด้วยนี่ รับสมบัติมั้งผมยังไม่แน่ใจ ผมยังไม่ได้ทำนะครับผู้ชม เอาไว้ทำคราวหน้ากันในคลิปหน้า <laughs> เอาไว้ทำคลิปหน้า อันนี้มาสรุปคร่าวๆนะครับ ก็จะมีแบบ monster ตามทางนะครับ ก็ จะเป็นด่านที่ใหญ่มากๆ เพราะว่าผมสำรวจแล้วมันก็ใหญ่นะ แล้วก็ดูจากยูทูบเบอร์หลายๆช่องเขาก็ เห็นว่าค่อนข้างใหญ่มากๆ แล้วก็ teleport มีที่ teleport ด้วยครับผู้ชม นี่โคตรใหญ่เลย map เบิ่มเทิม โหทาง อันนี้ทางใหญ่มากครับผู้ชม ก็จะมีมอน ถ้าเราทำตาม quest มันเลยนะครับ มันก็จะมีมอน มาให้เราเคลียร์เราก็จะเคลียร์มอนไปเรื่อย แล้วก็จะมีตรงนี้ครับผู้ชม ประตู นี่ ตอนแรกมันจะปิดไว้นะครับ เราจะต้องทำ ดี พี เอส ได้ถึง สิบ ล้าน ดี พี เอส นะครับผู้ชม แต่ผมไม่ได้ cap รูปไปอันนี้ ผมไม่ได้ cap รูป ก็ถ้าเราทำได้เราจะเข้าไปในถ้ำนะครับผู้ชม โอ้แหลกแหลกโอเค นี่ครับผู้ชม ในถ้ำนี้ก็จะมีเป็น quest ให้ตีไข่ผู้ชมจำไม่ผิด นี่นี่ตีไข่นี่ เนี่ย แบบเนี้ย แล้วก็ตีมันประมาณนี้คุณผู้ชม แล้วก็ตีให้ครบประมาณนะครับ แล้วจากนั้นเราต้องตีครบสามอันนะครับ อันนี้สีม่วงอยู่นี่ สี อันนี้ อันนี้ อันที่เราต้องไปปลดล็อก อันนี้สีอะไร ไม่มีสี มันจะมีสีม่วง สีส้ม แล้วก็สีฟ้าคุณผู้ชม ผมจำไม่ผิด ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ อันนั้นสีม่วง อันนี้ทางเข้า โอเค นี่นี่สีฟ้าอยู่นี่ เอาแล้วทำไมผมได้ได้เนี่ย เอา อันนี้สีฟ้าคุณผู้ชม นี่ อยู่ซ้ายอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างซ้าย ไอ้สีม่วงอยู่ทางขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ สีอีกสีหนึ่ง อ่า เอาสีส้มอยู่ไหนเนี่ย ผมจำสีส้มไม่ได้คุณผู้ชม โอ้โอ้แหลกแหลกนี่คุณผู้ชมอยู่นี่สีส้มอยู่นี่ ก็จะตีง่ายสุดนะครับผู้ชมสีส้มเลือดจะน้อยสุดถ้าที่ผมดูมานะ ตีเวียก็แตกแล้ว ก็ถ้าเราทำ quest ไอ้สามตีนี้สามตีไข่จะเรียกว่าไข่อะไรอะ สามไข่นี่เสร็จใช่ไหมครับเราก็ต้องไป รับ quest กับอีกตัวหนึ่งนะครับผู้ชมมันจะเป็นตัว อยู่ไหนวะนี่นี่นี่ ไอ้ตรงนี้คุณผู้ชม ไอ้ตัวนี้อืมตอนแรกมันจะทางนี้มันจะปิดนะครับผู้ชมคุณผู้ชมต้องทำ ดี พี เอส ได้ถึงยี่สิบล้านนะครับก็น่าจะถึงแหละผมว่าเพราะทุกคนก็ผ่านมาถึงด่านนี้แล้วก็น่าจะมีตัวที่น่าจะทำได้อยู่ครับอ่ะ ก็จะเราก็คุยกันมานะครับอันนี้เป็นบอกให้เราทำ quest ให้เสร็จ ซึ่ง คือสุดท้ายผมว่ามันยากอยู่เพราะผมตัวไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็คือให้ทำการจัดการราชาครับเดี๋ยวผมพาดูราชาตัวไหน อันนี้จะเป็นที่ teleport นะครับผม อ่ะมีสามอัน spawn ก็คือไปอันแรกสุดที่ผมไปก็คือไปอันแรกตอนกดไปเนี่ยครับผู้ชม อันอันนี้ก็คือไปพระราชวังส่วนนี้ก็คือกลับไปตรงในถ้ำที่เรามาเมื่อกี้นะครับผู้ชม เราก็จะไปพระราชวังปึ๊บ map แม่งใหญ่จริงคุณผู้ชม <laughs> ไอ้ด่านเนี้ยนี่ครับผู้ชม The King ที่ผมหมายถึง นี่ เลือดอย่างเยอะ แทบไม่กล้าสู้อันนี้ก็เราอัปเดตต่อไปนะครับผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นคือ คือหาด what คฤหาสน์เออ ก็จะเป็นคฤหาสน์ขนาด ใหญ่นะผมว่าใหญ่ ก็ใหญ่เลย ก็มีวันนี้นะครับถ้า quest หลักถ้าเป็น quest อื่นก็จะแบบว่า ให้เคลียร์มอนให้ หากล่องอะไรมานี่คุณผู้ชมอืมก็ จะมีประมาณนี้ถ้า quest หลักนะอ่ะแล้วผมจะไม่ผิดต่อมามันจะมีไอทางด้านของ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ไอ reroll นะครับผู้ชม reroll จะมี reroll ใหม่มาสองอันนะครับใช่ไหมวะน่าจะสองเออสองสอง เงียนใหม่มาสองอันโอ้โอ้โอ้ติดติด คุณผู้ชมอยู่นี่ครับนี่ index เลื่อนออกมา จะมีมาใหม่สองอันนะครับคุณผู้ชม อันแรกจะเป็นนี่ครับอ่า Celestial นะครับเออมาไหนนี้ปะ Celestial Celestial น่าจะอ่านว่า Celestial เออน่าจะอ่านเหมือนกัน ก็ถ้าโอกาสที่จะได้นะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ Black Hole เลย แต่ผมไปเห็นดูจาก YouTube ท่านอื่นมาก็ดูเหมือนจะ damage เยอะกว่า Black Hole นะอืมทำไปเล่นและสวยด้วย เลขอันนึงนะครับก็จะเป็นอ่า เอ๊ะ ไม่สิเดี๋ยวว่าอันเดียว อันเดียวเหรอ อ่า คำหนึ่งครับคุณผู้ชม อ่าอ๋ออันเดียวคุณผู้ชมเข้าใจผิดอันเดียวอีกอันหนึ่งที่ที่ผมเข้าใจผิดก็คือใจแอนนะครับผู้ชมมันเปลี่ยนโมเดลนะครับมันเปลี่ยนจาก เหมือนตัวคนยักษ์ที่กำลังจะกระทืบเด็ก อีกคนนึงกลายเป็น อ่ารูปคนที่แบบ level up คุณผู้ชมเออประมาณนั้น ก็อันนี้ผมยังสุ่มไม่ได้นะครับไอ Celestial แล้วก็มีอะไรแตกต่างจากเดิมอีก อ่า มีอะไรอ่ะตัวก็ ประมาณนี้มั้งเวลร้อยสิบตันเออเวลตันร้อยสิบ เอ่ออ๋อ raid raid ไอของ Hunter Hunter นะครับ ยังไม่มาครับตอนนี้เหมือนทาง dev แล้วก็ทางยูทูบเบอร์ท่านอื่นบอกว่าน่าจะอีกอ่า สักพักนะครับ น่าจะมา นี่ยังเป็น Spin Tower อยู่ล่าสุด ก็ต้องรอนะครับผู้ชม เพื่อค่อยฟาร์มถึงจะฟาร์มได้ อืม มีอะไรอีกนะแป๊บหนึ่งนึกก่อนปุ๊ปุ๊ มี quest แล้วก็อันนี้อันนี้น่าจะมีมาตั้งแต่อัปเดตที่แล้วนะครับผู้ชม ตีหุ่น tower มีอะไรไหม ไม่มี โอเค ขอมาเช็คก่อนเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูกันเลยนะครับงั้นเราเช็คนี้ก็ได้ เพิ่มด่านใหม่ อ๋อ นี่ไงคุณผู้ชม raid จะมาสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็มี quest ใหม่หากล้อง มีไอ reroll ใหม่คือ Celestial Celestial เออ เวลตันคือเป็นเวลร้อยสิบอ่า reroll เออใช่ใช่มี game pass ใหม่คุณผู้ชม เพิ่งนึกออก game pass ใหม่นะครับ ชื่อว่า อ่า multi crit นะครับ crit หรือ reroll ได้สามรอบต่อต่อครั้งแหละ โดยที่ อ่า เราจะต้องเสียสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ ถ้าซื้อได้เพชรแต่ Robux ก็สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็ซื้อได้เพชรดีกว่า ก็ไอ ตัว multi crit เนี่ยนะครับ ก็จะทำการ reroll ไอ เนี่ยไอ reroll ของเรานะครับ พร้อมกันสามอันนะครับผู้ชม โดยที่ผมว่ามันดีนะ ตรงที่คือ ถ้าสมมติว่าเราตรงนี้ครับผู้ชม ถ้าเรา auto reroll ใช่ไหมครับแล้วเราเลือกแบบ อันนู้นอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ตามนั้น มันก็จะไม่เอาสิ่งที่เราไม่ได้นะครับผู้ชม ก็คือสมมติว่าเราล็อกอ่า เดี๋ยวตัวอย่าง สมมติว่าผมล็อกเป็น black hole อ่ะผมล็อก black hole ถ้าสมมติว่าผมสุ่ม แล้วผมสุ่มไม่ได้ black hole เลย อ่ะถ้าสมมติผมสุ่มไม่ได้ black hole เลย มันก็จะไม่เอา part อื่นให้นะครับ เออ ใช่ ก็คือดีครับผมว่าผมมี Giant ตอนนั้นผมมี Giant แล้วผมสุ่ม แล้วผมไม่ได้ black hole เลย แต่สมมติว่าผมได้เป็นอ่า teleport เงี้ย เออ มันก็จะไม่เอา teleport มาแทน Giant นะครับ มันก็จะเอา Giant เหมือนเดิมจนกว่าผมจะได้ black hole มันถึงจะเปลี่ยนให้นะครับ อืม ดีดีผมว่าดี ก็จะเป็น game pass ที่สุ่มพร้อมกันสามกันสามอันพร้อมกันเลย ถ้ามันได้ไหนอันหนึ่งก่อนก็จะเอาอันนั้นไปนะครับ อืม ผมว่าก็ดีนะ แต่ ผมไม่มีเพชร เพชรผมมีหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนี่ยผมไอ้ code ไปด้วย เออ มีอะไรอีก เดี๋ยวเช็คอัปเดตแป๊บหนึ่ง raid อ่า raid lobby skin เหนือประตู ก็จะเป็นพวกอ่า <coughs> max ดี พี เอส อ๋อ ก็จะมีแบบพวกอะไรว่ากันไปครับผมนี่มี buff ใหม่ buff Harmony อ๋อ buff Harmony นี่ครับคุณผู้ชม Harmony อ่ายูทูบเบอร์หลายคนยูทูบเบอร์ ช่องอื่นเขาน่าจะอธิบายไว้เยอะอยู่นะครับผู้ชม multi บวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกสี่ห้าบวกเจ็ดสิบห้า damage per second ต่อเลเวลอ๋อ แล้วก็มี Giant กับ Black Hole Giant Black Hole Sniper buff นะครับ อืม ก็จะมี buff มี nerf มีอะไรว่ากันไปคุณผู้ชม แล้วก็แก้ bug นิดหน่อยนะครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับอัปเดตสามก็ ผมว่าก็เป็นอัปเดตที่ <laughs> ใช้เวลาฟาร์มอีกแล้ว <laughs> ต้องมาใช้เวลาฟาร์ม แต่ก็ดีคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างน้อยเราจะมีอะไรทำ ก็ผมว่าก็จะมาหาทำพวก godly มั้ง godly mythic เนี่ยคีรัว แล้วก็หาทำตัว damage หาทำ quest อย่างเงี้ยเสร็จนะคุณผู้ชมก็ น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยว ก็ ถ้าคลิปนี้ไม่มีแล้วก็อย่าลืมผมก็คงต้อง ขอขอบคุณผู้ชมที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนะครับผู้ชมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ใครที่ อยากติชมหรืออะไรว่าอะไรก็บอกได้ใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ใครอยากให้เล่นแบบอื่นก็บอกได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again next time every day ครับผม.